สวัสดีครับยามเช้าครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งมายามมองครับมากู้มองมื้อนี้ใส่มองทีครับพี่น้องใส่ขังซี่แหละครับนี่มีปลาถือบ่น้อนี่ครับ ไดน้อมานบ่น้อโอ้ สองหาครับพี่น้อง สองเส้นครึ่ง อืม ตัวหนึ่งแหละครับนี่ <laughs> ปลาคับของ <laughs> เอ้ยยุงสมองเลยกันถึกลายๆเนี่ย ปลาคับของเนี่ยติดมองเนี่ยปลดยาก ได้บ่เห็นมีปลาอื่น ก็ยังเงียบแท้วะ ปลาบ่มีบ่ปลาน้อยนี่มีแต่ปลาใหญ่บ่ เนี่ย บ่เห็นมีถึกครับ บางทีเขาว่ามันถึกปลาย้อนแล้วเอามาใส่ ใส่ก็บ่เห็นถึกครับ นี่ อย่างที่ปฏิเสธแท้ว่า โอ้ โอ้ยปลายังน่ะ ใครหลุดล่ะ อืม อืมครับนี่ปลากระเดิด นี่เขาว่าถึกปลาย้อนบ่เห็นมันถึกครับพี่น้องบ่ท่านเห็นพอโต นี่ปลากล้วยลาม ครับตัวหนึ่งแล้ว ปลาย้อนบ่แล่นครับมื้อนี้ ปลาย้อนตัวอากาศหนาวๆครับ มองทีครับ เห็นเขาได้ปลาย้อนก็เลยเอามองทีมาใส่ครับมาใส่ก็บ่ถึก ปลาย้อนปลาเสี่ยมครับ นี่ก็ได้อีกแล้วครับตัวหนึ่ง กล้วยลาม ตัวจะเลาะเวงเด้อเนี่ย โอ้ บรรยากาศอยู่ อยู่ซี่นะครับม่วนครับ อากาศธรรมชาติดีครับ เสียงนกเสียงกา บ้านนอกบ้านนาเฮานี่โอ้ม่วนครับก็ ม่วนไปอย่างหนึ่งครับ ม่วนในการธรรมชาติ บ้านป่าบ้านดงครับพี่น้อง โอ้ยใส่หม้อมื้อนี้ได้บ่ค่อยบ่ถึกว่ะ นี่ป้าบ่แลนี่เด้อครับ นี่กำลังเห็นอีกเลยต้นหนึ่งครับ นี่ครับเอิ้นปลาไส้ตันครับ ปลาไส้ตัน ไตรตังเก็บกระดามเด้ ตะกร้ากระดามแม่ตะเก็บกระดามเนาะใหญ่ก็คอ โอ้ เนี่ยครับของตัวใหญ่ๆเลยว่ะ อืมเหือกอะมันถึกลมกับปิ้วมันสิปิ้วไปก้นครับพี่น้อง ว่าสิได้ไปย้อนไปกินเองมื้อนี้คือบ่บ่เห็นมีถึกครับ อืมบ่มานแท้ จั่งใดสิได้ไปต้มกิน ธรรมดาใส่ข้างเลาะปลาเอาอุ้มอยู่สิมันถึกดีครับ แต่มื้อนี้เห็นไหมเงียบเลย ครับโอ้ อยู่นี่ครับนี่ สี่โตครับหม่องเดียวนี่ครับ โอ้ปลานกเขาครับปลานกเขากับสองโตครับ นี่ ครับ โอ้คันถึกแต่แบบนี้ บ่ยากแล้วได้ต้มแค่ต้มคือปลานกเขาน้อยครับ ปลานกเขาพี่น้องเคยเห็นบ่ อืม ตัวมันงามครับ ปลานกเขา ไตรละลั่ว อืม นี่ปลากล้วยลาม นี่อันนี้ก็ ปลาหยังน้อนี่นี่เป็นลายตัดกลางครับ อันนี้บ่ฮู้เลยนะครับมันมาแบบใดเนาะเมื่อกี้ หางแดง นี่พี่น้อง เกินปลาหยังนี่บอกแน่ครับพี่น้อง นี่อันนี้ปลานกเขาอีกแล้ว นั่นปลานกเขาครับ ปลานกเขาไตรละลั่ว โอ้ม่วงไตรได้ เออนี่ อันนี้ก็โอ้ฮั่น ม่วงนี่ทึกดีแถวนั้นครับอยู่พุ่นเห็นดินอยู่สองสามโตอีก อืม อยู่ทางพุ่นบ่ทึกครับ ไตรไตรเนาบอนไตรเป็นเนา อืม ที่ได้กูไปปดอยู่บ้านแล้วนี่พี่น้องปดอยู่นี่บ่ได้แล้วลมพัดเหืออู้นี่ครับมื้อนี้ก็สอง นี่ก็เห็นกำลังเห็นปลาย่อน เป็นปลาย่อนก็เอิ้นปลา ลืมเสือน นี่ บ่ปลดแล้วครับพี่น้อง ปลดก็ เสียเวลา เอาไปปลดอยู่บ้านพุ่นแหละ ไทยเราฟังมันก็ติดไมค์ครับ อืม ครับมันถือแต่ในอุ้มนี่แหละนะครับมันอัน บ่มีอุ้ม ก็บ่ถึกเลย เงียบไปเลย อืมถึกห่างๆครับพี่น้อง มันถึกแต่ปลาใบใหม่เลยนะกันหลายครั้ง ปลาตองอืมบอกไข่มาเลยพี่น้อง นี่โอ้นี่ครับ อันนี้ก็ถึกแล้ว นี่ครับ มองนี่คือมองปีนคักแต่น้อนี่เนาะ อืมปีนไปทางไหนเนาะนี่คือมันปีน อุ้ยมันปีนมาไว้ได้ปะ โอ้เหือ พัดเบิ่นๆเลยวันนี้ อุ้ยมันปีนมาแบบไหนครับ ปีนจะสุดมองแล้วโอ้นี่สองตัวครับ <coughs> สองสามตัวเพิ่นครับ อืม โอ้อันนี้ป้า ป้านกเขา อืมป้านกเขางามครับพี่น้อง มองมันปีนมาไปได้จะว่าสุดครับ แปลกคือกัน นี่ แปลกเนาะ มองมันมาไปได้ปีนมัน ครับ ปีนครับเราก็ต้องปีนอยู่นี่แหละ โอ้ใบใหม่ไหม นี่ครับ นี่ปลาไซตัน ไซตันสกากระดาม อืม ติด ตึงขาดหมดแล้วแหละครับพี่น้องมื้อนี้ก็มายามมองที่ครับถึกพอได้ปิ้งอยู่ครับพี่น้องได้อยู่สิบกว่าโตอยู่ครับพอได้ปิ้งกันอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดทับตะไคร้กดติดตามให้อีสานบ้านโนนแน่เด้อครับรับมื้อนี้ก็ขอลาก่อนครับเด้อครับพี่น้องพี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อครับขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ